ให้เพื่อนๆทายนะ ว่าอันนี้กับอันนี้ อันไหนคือคาสิโน อันไหนคือ Stadttheater อันนี้ หรืออันนั้น ติ๊กตอก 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 อันนี้คือคาสิโน แล้วอันนั้นก็คือ Stadttheater ซึ่งมันวางผิดที่ไหม อันนี้มันน่าจะเป็น Stadttheater มากกว่าไหม เพราะว่ามันเด่นที่สุดเลยนะ พูดถึงเรื่องคาสิโนนะ ความคิดต่างกันก็ดีแล้วอะนะ แต่ความคิดจี้อะก็คือว่ามีคาสิโนแล้วมันผิดตรงไหน <laughs> อย่างเมืองไทยอะถามว่าไม่มีบ่อนเลยเหรอ ไม่มีการพนันเลยเหรอ โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเราตั้งเป็นคาสิโนหรือว่าตั้งเป็นบ่อนแบบถูกกฎหมายอะ คนเล็กคนน้อยหรือภาษีอะ มันก็จะเข้าประเทศเรา เราก็เอาเงินภาษีตรงนั้นอะมาพัฒนาได้เยอะมากเลยนะ
เอาว่าทุกคนน่ะในประเทศเนี่ยโดนหลอกกันหมด เพราะว่ามันไม่ยอมให้มีคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะได้ทำมาหากินกันได้อย่างสนุกสนาน
คนที่ทำมาหากินก็ไม่ได้ว่าฉลาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำมาหากินแบบเนี้ยเขาก็จะได้เฉพาะของเขาซึ่งมันได้น้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขากินแบบถูกกฎหมายอ่ะเขาจะได้เยอะกว่านี้แล้วเขาก็ได้ทั่วถึงด้วย
เลยได้วัคซีนช้ากันมาถึงตอนนี้เพราะมัวแต่กินค่าคอมของวัคซีน
ประเทศอื่นนะประเทศอื่น
เออ ไม่ได้บอกประเทศไหน
แล้วก็ที่จี้ผ่านมาหลายๆเมืองเนี่ยตั้งแต่สวิสยังเยอรมันเนี่ยทุกเมืองอ่ะเขามีคาสิโนหมดเลยนะเมืองเล็กเมืองน้อยมีคาสิโนหมดเลยแล้วถูกกฎหมายด้วย มันมองเข้าไปอ่ะมันจะเหมือนคล้ายๆกับตู้เกมอ่ะทุกเมืองเลยนะอย่างเมืองเล็กๆที่เราอยู่อ่ะก็มีคาสิโนนะแต่มันไม่ได้เป็นคาสิโนใหญ่ไงมันเป็นคาสิโนแบบเล็กๆอ่ะโอ้โห
โอ้
มันเป็นภาพ CG ไหมหรือคือของจริงแล้วมันบางๆอ่ะอันนี้มันจับต้องได้ไหมเดี๋ยวไปจับหน่อยดิโอ้ยสวยอ่ะทำไมสวยอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือโบสถ์เหรอ
โบสถ์
โบสถ์ชื่ออะไรอ่ะ
เอออ่านไม่ถูก
สวยมากอ่ะ
ส่วนแถว Wiesbaden ก็คือถ้าดูเผินๆก็เหมือนไม่ได้มีอะไรนะ จริงๆมันมีที่เที่ยวอยู่แต่มันอยู่ไกลแล้วเราก็มีเวลาน้อยก็เลยไม่ได้ไป ก็สถานีรถไฟอยู่ข้างล่าง แล้วก็ถ้าเดินไปข้างบนนี้ซึ่งเป็นที่เที่ยวก็จะกิโลกว่า
โบสถ์นี้มีชื่อว่า
Marktkirche ภาษาอังกฤษคือ Market Cathedral ภาษาไทยคือวัดตลาด โบสถ์ตลาด
โบสถ์ตลาดนี่สวยเนอะ <laughs> เฮ้ย
ตั้งชื่อภาษามันมาก
เดี๋ยวเราจะไปเข้าโบสถ์แสนสวยอันนี้ ชื่อว่ามาร์คเคียเฉอ <laughs> ตั้งชื่อให้เขาหน่อยไหมอ่ะ เนี่ยชื่อมาร์คเคียเฉอจริงๆนะเขาชื่อมาร์คเคียเฉอจริงด้วยล่ะ
เออชื่อ
ตั้งชื่อให้ดูหรูหราหน่อยได้ไหมวิเราต้อง
สามัญมาก
สงบเสงี่ยมเจียมปากนิดนึงเข้า
แต่มันเป็นเซนมาร์กอะไรอย่างนี้
ที่เราซื้ออ่ะ ไม่เกิน10 บาทอ่ะ มาดูอันนี้นะ Pop Socket
10 กว่าเหมือนกัน
15 ยูโร10 กว่าเหมือนกันแต่คนละหน่วยเหมือนกันเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม ทำไมมันแพงนะคะ มาดูสินค้าที่เมืองไทยควรจะมี นี่
ผมไป
เออ เหมือนโคมไฟที่เชียงใหม่ไหม โคมไฟ แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยคือโซลาร์เซลล์ ตั้งเอาไว้กลางแจ้งใช่ไหม เหมือนเราเก็บกักไฟเอาไว้มั้ง ไม่รู้ใช้ยังไงอะนะ แต่ว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์ เนี่ยออกมามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ สวยดีนะ
อืม
แล้วราคาแค่3 ยูโร 3 ยูโรก็ประมาณ120 บาทเองนะ สวยดีอะ เมืองไทยน่าจะมี